กันต์ กันตถาวร ปิดมานาน 3 เดือน ดีใจภรรยาท้องลูกคนที่ 2 แล้ว เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่อบอุ่นและน่ารักมากๆสำหรับครอบครัวของพิธีกรหนุ่มชื่อดัง กันต์ กันตถาวร และภรรยาสาวคนสวยพลอยอัยดา มาพร้อมลูกชายคนแรกน้องพร้อม โดยเราจะเห็นภาพและโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเขาอยู่บ่อยครั้งผ่านทางอินสตาแกรมล่าสุดหนุ่มกันต์ประกาศข่าวดีผ่านอินสตาแกรมเป็นภาพครอบครัว 3 คน น้องพร้อม ถือใบอัลตราซาวด์น้องอีกคนในท้องแม่พลอย พร้อมแคปชั่นบอกว่า มีอะไรจะบอกแหละ ตอนนี้ครอบครัวกันตถาวรบวก1แล้วนะครับ ปิดเป็นความลับมา 3 เดือนละ วันนี้เปิดตัว New Member แล้วครับ #กันเอง ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ